ครับสวัสดีช่วงเย็น คุณยายทองพูนใจดีวันนี้ก็ ลงอาบน้ำช่วงเย็นนะครับ <coughs> ขอกราบสวัสดีคุณแม่ๆทุกท่านนะครับท่านผู้ใหญ่ใจดีครับวันนี้ก็ได้ชมคลิปนี้นะครับ ช่วยกดกดติดตามช่วยกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ด้วยนะครับเล่นน้ำเลยยาย นอนลงยายนอนลงเร็ว นอนลงนอนลง เออนอนลง นอนลงนอนลง นอนนอนนอน นอนลงเร็ว นานบอกว่านอนลง เฮ้ยเนาะ ถอยนอนลง นอน นอนลงเร็ว นอนลงเร็ว นอน ถอยนอนลงเร็ว นอน นอนคุบลงเร็ว นอนลงไหม นอนนี่ ถอย นอนลง นอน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  คุบลง เจ็บลงเร็ว เจ็บลงเจ็บลง เจ็บนอนลงเร็ว นอน เออ เอา นอนนอนนอน บนสูงบน บนสูง ครับคุณยายก็เสร็จแล้วก็ขึ้น กลับกินหญ้าเล่มหญ้าแถวๆนี้นะครับ เฮ้ย อืม ครับช่วงเย็นนี้ก็ กลับสวัสดีนะครับ ท่านแม่แม่พ่อ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขับมา พูดคุยกันนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้คุณยายช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณยาย วันนี้ช่วงเย็นนี้คุณยายก็ ลงเล่นน้ำเสร็จอาบน้ำเสร็จก็ขึ้นมากินหญ้านะครับ ใน ข้างๆอ่างน้ำนะครับนี่เป็นอ่างน้ำนะครับ นี่ครับ ขอกราบขอบพระคุณมากๆครับ ท่านแม่ๆท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านครับ มาเป็นกำลังใจให้กับคุณยายนะครับ ช่วยสับตะไคร้ให้ด้วยนะครับ กดติดตามให้กับคุณยายทองพูนใจดีก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอ กราบสวัสดีก่อนก่อนนะครับหกนาทีนะครับ ให้ชมมานะครับอ่ะ อันนี้ก็ กราบสวัสดีแค่นี้ก่อนนะครับ ให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์สับตะไคร้ให้ด้วยนะครับ นะครับ